ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามานะครับ
โอ้มีติคนไลฟ์สดไว้
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวเขาค้อนะครับผม วันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับผม
ซื้อให้หน่อย
<coughs> ให้เพื่อนๆดูชมกันนะครับ นี่ครับ
เออ
ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศทาง รีสอร์ทนะครับผม ที่เรามาพักนะครับ
ตัง นี่ ตาเขาไปซื้อมา
เพื่อนดูชมไปด้วยกันนะครับผม
ให้น้องเขามา
ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศดีมากนะครับ มีหมอกมี
พ่อขอสีขวดนึงได้ไหม
ไอหมอก สวยๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับผม
ขวดมันไม่พอไงมันอร่อย
แล้วก็จะมี
ข้าวหอม
กาแฟ นะครับ ตอนเช้านะครับผม ให้ดื่มด้วยนะครับ
โฆษณาให้หน้าดูเลย
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูชมบรรยากาศรอบๆนะครับรีสอร์ทนะครับผม ไปกันครับผม
โอ้โห เหมือนกับพระจะฉันเลย เพน ชอบนั่งตรงนี้ตัวใหญ่
ตอนนี้ก็เวลาก็6 โมงเช้านะครับผม6 โมงเช้าแต่ว่าหมอกโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม
ตังไม่ต้องทำหรอกเอาผมเป็นคู่นะเพราะว่า จะเหมือนพระ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของโซนนี้นะครับ
ไลฟ์สดกันทุกคนเลย
นี่ครับ วันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับผม
ข้าวหอมมันน่าจะดัง
เก็บบรรยากาศ ความสุข
อันนี้เอา
แล้วก็ความ สวยงามของ <coughs> ธรรมชาตินะครับผมภูเขาค้อนะครับ ให้เพื่อนๆดูชมกันครับ
ถ้ากำลังจะฉันเพลเลยนะถ้าโกนหัวนี่มีเขาว่าผมมาเสร็จเลยเขาบอกว่าพระคุณเจ้าเลยนะ
โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดนะครับบรรยากาศครับ
ยังมีไหมเมนูเนี่ย
โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบ หน้าผานะครับ เป็นที่พักแบบ ตากอากาศนะครับ ตรงที่ถ่ายไปข้างหน้านี่ก็จะเป็น หน้าผาครับ เป็นภูเขา <coughs> ภูเขาแล้วก็เป็น
ไม่อ้อมก็แก้
มีหมู่บ้านนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีหมอกลงเยอะตอนเช้าก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่
โอ้ย
<coughs> ไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ดูชมอีกครับ เก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆดูชมกันครับ โอ้โห นี่เป็นบรรยากาศรีสอร์ท ที่เราพักกันนะครับ รีสอร์ทข้าวหอมนะครับ นี่ บรรยากาศสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นจุดนี้ครับที่แบบว่า วิวสวยมากๆเลยนะครับผม จะเป็นภูเขาสูงทั้งสองข้างแล้วก็เป็น ชั้นเป็นบ้านเรือนที่ทางนี้ทำกันมาครับนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆเก็บความรู้สึกดีๆนะครับผมฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ นี่ครับ <laughs> ถึงแล้วนะครับผมข้าวหอมรีสอร์ทครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าแดดออกดวงอาทิตย์แดดออกก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูชมกันนะครับ นี่จะเป็น ตรงที่วิวสวยตรงถ่ายรูปนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศดีๆก็อยากให้เพื่อนๆดูชม ด้วยกันนะครับผมเก็บบรรยากาศดีๆฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ครับสวัสดีครับ